คุณผู้ชมครับปกติชอบแผ่นนี้ก็ผมก็จะพูดถึงแผ่นที่ผมชอบแต่วันนี้จะเป็นครั้งแรก ที่ผมจะพูดถึงแผ่นที่ผมไม่ชอบ ชอบแผ่นนี้ ผมกำลังจะพูดถึงแผ่นที่ผมไม่ชอบครับ แต่ผม รักแผ่นนี้ครับ ขอบคุณ Mattaya Vision Center ฮะที่ให้แว่นดีๆกับผมมานะทำให้ผมมองภาพได้อย่างชัดเจนนะครับถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสายตาโดยเฉพาะสายตาสั้นและยาวพร้อมๆกันก็ ไปที่ Mattaya Vision Center นะครับเรากำลังจะพูดถึงอัลบั้มที่ แค่มองปกผมยังเขินเลยฮะ <laughs> พูดเจ๋งมากครับ เอ่อเรากำลังพูดถึงอัลบั้มชุดแรกของศิลปินที่ในแวดวงเพลงป๊อปที่มีกลิ่นอายแจ๊สเนี่ยผมว่านี่คือศิลปินที่มาแรงที่สุดในโลกตอนนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือ Laufey นะครับถึงแม้ว่า ดูจากการสะกดแล้วมันน่าจะออกเสียงว่า Laufey นะฮะ L A U F E Y แต่ว่าตัวเธอเองเคยยืนยันไปแล้วว่าเสียงการออกเสียงที่ถูกต้องของชื่อเธอเนี่ยคือ Laufey เนื่องจากว่าเธอเป็นคนที่มีเชื้อสายไอซ์แลนด์ ผสมกับจีนนะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่าคำว่า Laufey มันเป็นภาษาไอซ์แลนดิกหรือว่าเป็นภาษาจีนแต่ที่แน่ๆก็คือมันออกเสียงว่า Laufey นะฮะ อ่ะละก็คือ Laufey แล้วกันนะฮะแล้วก็ชื่ออัลบั้มชุดแรกนี้ชื่อว่า Everything I Know About Love ทำไมผมถึงไม่ชอบแผ่นนี้แต่ผมรักแผ่นนี้เลย ผมว่ามันแค่ดูปกแล้วนะครับคุณเจอปกแบบนี้ฮะเธอหันมา มองเราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยปริศนาเช่นนี้ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามของไอซ์แลนด์แบบนี้ คุณจะไม่ซื้อทันทีเลยครับ แต่ <laughs> ไม่ใช่แค่นั้นหรอกครับคือแน่นอนเธอก็เป็นศิลปินที่ น่ารักนะฮะมีเสน่ห์มากนะฮะแต่ว่าความเจ๋งของอัลบั้มชุดนี้ความเจ๋งของ Laufey เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเธอสวยฮะ นี่คืออัลบั้มที่ดีมาก เสียงบันทึกเสียงดีมากแล้วก็เพลงเพราะทุกเพลงตัวเพลงเนี่ยตอนแรกที่ผมได้ยินเกี่ยวกับ Laufey เนี่ยแวบแรกเลยผู้คนมักจะพูดถึงเธอในฐานะของศิลปินรุ่นใหม่ที่ทำให้คนหันมาฟังแจ๊สกันมากขึ้นทำให้คนที่อาจจะหลงลืมว่าเพลงแจ๊สมีอยู่ในโลกนี้แล้วเนี่ยนะฮะ กลับมาให้ความสนใจแจ๊สมากขึ้นนะฮะซึ่งผมก็เลยไปทดลองฟังดูก็พบว่าจะว่าไปแล้ว ก็ไม่ตรงนักถ้าจะบอกว่า Laufey เป็นศิลปินแจ๊สจริงๆแล้วเนี่ยเธอมีพื้นฐานทางด้านดนตรีเนี่ยมาจากดนตรีคลาสสิกด้วยซ้ำไปเธอเล่นเชลโลเธอ เป็นนักดนตรีในในวงดนตรีแบบซิมโฟนีออเคสตราแต่ว่าเวลาที่เธอทำเพลงออกมา แน่นอนมันเป็นเพลงป๊อปนะฮะแต่เป็นเพลงป๊อปที่มีกลิ่นอายแจ๊สอยู่พอสมควรในในเชิงทางคอร์ดทางเมโลดี้นะฮะแต่ว่าถ้าจะให้มันชัดเจนไปยิ่งขึ้นนะผมว่าเธอทำเพลงเหมือนเหมือนพวก musical อะครับ เพลงของ Laufey เนี่ยมันจะเหมือนเพลงที่หลุดออกมาจากหนังแบบ musical ทั้งหลาย เอาอย่าง track แรกเนี่ยที่ชื่อว่า Fragile เนี่ยนะครับ ฟังปุ๊บเนี่ยคุณจะนึกถึงหนังเรื่อง La La Land เลย มันจะเหมือนแบบเออ ท่วงทำนองแบบนี้ ฟังแล้วก็จะนึกถึงเพลงนี้สามารถ ไปเป็นหนึ่งในเพลงที่อยู่ในหนังเรื่อง La La Land ได้ทันที หรือหลาย ๆ เพลงในอัลบั้มของเธอเนี่ย มันสามารถไปอยู่ในหนังดิสนีย์ก็ได้ สามารถไปเป็นเพลงให้เจ้าหญิงในหนังดิสนีย์เกือบจะทุกเรื่องเอาไปร้องได้เลยนะฮะ แล้วมันไม่ใช่แค่ในทางดนตรีนะฮะ ในทางเนื้อหาด้วยแต่แต่ก่อนที่จะไปเนื้อหามาดนตรีอีกนิดนึง ด้วยความที่เธอมีพื้นฐานเป็นนักดนตรีคลาสสิกนะดังนั้นเนี่ยวิธีการเรียบเรียงดนตรีของเธอเนี่ย มันย่อมมีเครื่องดนตรีแบบออเคสตราเนี่ยผสมอยู่ โดยที่ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้แบบมาแบบโหมกระหน่ำมาเป็นแบบออเคสตราแบบใหญ่ๆเลยนะฮะ แต่ว่ามันแทรกเข้ามาความหวานของกลุ่มเครื่องสายที่เข้ามาเสริมเมโลดี้บางช่วงเนี่ย ฟังแล้วมันนึกถึงหนังดิสนีย์จริงๆ นึกถึงหนังที่เจ้าหญิงฝันถึงเจ้าชาย วันหนึ่ง someday my prince will come อะไรประมาณอย่างนั้นเลยนะฮะ หรือว่า บางเพลงมันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนแบบเด็กสาวที่ยังคงสับสนกับเรื่องราวรอบๆตัว คือตัวละครดิสนีย์เลยจริงๆมันมันแต่ละเพลงนี่คือตัวละครจากหนังดิสนีย์เลยนะฮะเป็นเจ้าหญิงจากหนังดิสนีย์เรื่องต่างๆ เป็นช่วงเวลาของเจ้าหญิงแต่ละคนในหนังดิสนีย์แต่ละเรื่อง ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะนำไปสู่เรื่องของเนื้อหา เธอเขียนเนื้อเพลงได้น่ารักมากนะครับมันเป็นมุมมองของเด็กผู้หญิงที่มองไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัว อย่าง Fragile เนี่ยก็เหมือนกับเหมือนเหมือนเมื่อผู้หญิง จริงใครก็ได้ผู้ชายก็ได้เมื่อเมื่อพบรักแล้วเนี่ย มันดูทุกอย่างมันเปราะบางไปหมด มันเหมือนกับโลกมันเปลี่ยนไปนะฮะทำไมลำพังแค่ลมที่เหน็บหนาวยังทำให้ อะไรเนี่ยนะครับมันเปราะบางเหลือเกินอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะหรือเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ผมชอบมากอยากให้คุณ pause แล้วไปฟังเลยนะ แล้วถ้าฟังผ่านพวก streaming service ที่มีเนื้อเพลงให้ดูด้วยเนี่ยอ่านเนื้อตามไปด้วยนะครับเพลงนั้นชื่อว่าเพลง Dear Soulmate โอ้เขียนดีมาก นี่เป็นหนึ่งในเพลงที่ผมรู้สึกว่าแบบเขียนแบบ ถ่ายทอดความรู้สึกของเด็กผู้หญิง ที่ฝันว่า someday my prince will come Dear Soulmate เนี่ยเนื้อหาคือ เธอเขียนจดหมาย ความจริงต้องบอกว่าเขียนเพลง หา soulmate ที่ตอนนี้เธอยังไม่เจอ นะฮะดังนั้นมันจะเต็มไปด้วยคำถาม แล้วคำถามน่ารักมากอะยกตัวอย่างเช่นแบบเธอตาเธอจะ สีฟ้าหรือสีน้ำตาลแบบที่ฉันเป็น เธอเป็นคนนอนบนเตียงข้างซ้ายหรือข้างขวา เพราะฉันจองข้างขวาไว้นะ อะไรแบบนี้เธอจะมีน้องสาวไหมนะ เหมือนกับที่ฉันมี feeling มันเหมือนแบบเออเผื่อน้องเราจะได้เป็นเพื่อนกัน มันเป็นมุมมองน่ารักน่ารักที่ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการพูดถึงชายในฝันที่เธออยากเจอ ซึ่งมันเป็นเรื่องเก่ามาก เพลงแบบนี้มีเยอะละ แต่ว่าด้วยรายละเอียดผ่านมุมมองของ Laufey เนี่ย มันทำให้เพลงนี้มันน่ารักขึ้นมาเป็นพิเศษแล้วแล้วอารมณ์ของเพลงอ่ะ โอ้ มัน มันพิเศษมากครับ pause แล้วไปกดฟังเพลงนี้ก่อน นั่นแหละครับ ฟังแล้วใช่ไหมมันมันเจ๋งมากเลยนะฮะแล้วผมชอบตอนท้ายมากอะว่าแบบ Dear soulmate ฉันฉันเฝ้าคอยเธอเหลือเกิน เพราะว่าถ้าฉันได้เจอเธอ ฉันจะได้เอาเพลงนี้ให้เธอ ฉันเขียนเพลงนี้ไว้แล้ว แต่ฉันยังไม่เจอเลย เมื่อไหร่จะเจอสักทีนะฮะฉันอดใจไม่ได้แล้วนะประโยคสุดท้ายฉันอดใจไม่ได้แล้วที่จะหลงรักเธอ ขอให้เธอเป็น soulmate อย่างที่ฉันฝันไว้ก็แล้วกัน เนี่ยมันคือมันคือความน่ารัก ถึงแม้ผมจะเป็นชายแท้ก็ตามทีนะ แต่ผมฟังแล้วผมอด รู้สึกคือรู้สึกไปกับเพลงของเธอด้วยนะคือด้วยด้วยความที่เธอเขียนออกมาจะน่าน่าจะจากความรู้สึกของเธอจริงๆนะมันมันมันเลยเจ๋งมากครับ แล้วเรื่องบันทึกเสียง ผมก็ไปดูข้อมูลนะฮะก็เธอก็ บันทึกเสียงในไอซ์แลนด์เลยนะครับ ผมก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่าที่ไอซ์แลนด์นี่มีมีห้องบันทึกเสียงที่ดี แต่ว่า คุณฟังเลยครับ เสียงดีมาก เสียงดีแบบ ฟังด้วยเครื่องเล่นอะไรก็ได้ คุณไม่จำเป็นต้องมีเครื่องเล่นราคาแพงเลยนะ ขอให้มันเล่นแผ่นเสียงได้เนี่ยยังไงก็เสียงดี คือแบบบันทึกมาดี แล้วก็ใช้เครื่องดนตรีน้อย แล้วผมว่าที่สำคัญคือเรียบเรียงดี มันทำให้ได้ยินเสียงร้องที่มีเสน่ห์มาก เสียงเขาเธอจะแหบนิดๆ ร้องแล้วมีลมออกมาเยอะๆ พอบวกกับดนตรีที่มาแบบน้อยๆ บางเพลงก็มีแค่ เครื่องสายไม่กี่ชิ้น บางเพลงแทบจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องดนตรีอะไรเลย มันมันมันเจ๋งมากครับ พูดไปก็ยังไม่รู้จะพูดอะไร คือคือมัน มันเจ๋งครับ เสียงมันดีมาก เพลงมันดีมาก เธอร้องเพลงดีมาก แล้วก็ ดูฮะ booklet ที่ให้มา น่ารักอะ่ะ ดูสิครับ น่ารักไปหมด ดูสิครับ ดูสิครับ โอ้นี่เอาหน้าเธอมาไว้ใกล้ๆนี่ก็เขินอีกแล้วนะฮะเนี่ย ดูสิครับคนอะไรแทะแอปเปิลยังดูสวยเลยนะฮะ ดูสิครับ ตอน Summer Sonic ที่กรุงเทพเนี่ยผมไปดู Laufey คนเดียวเลยนะครับ ผมไม่ดูคนอื่นเลย เพราะว่าวันนั้นเนี่ยด้วยความที่แบบ Summer Sonic เนี่ยชนกับ มาราธอนคอนเสิร์ตที่ที่ผมทำอยู่นะฮะผมก็เลยแวบจากมาราธอนคอนเสิร์ตวิ่งไปดู Laufey โดยเฉพาะแล้วก็โอ้โหประทับใจมาก เพราะว่าร้องสดก็ดี แล้วก็เธอเป็นคนน่ารักมากอ่ะมัน เธอคืออิงค์วรันธรนะฮะของไอซ์แลนด์นะฮะคือ เจ๋งครับ ก็นั่นแหละครับ เพื่อที่จะทำให้เห็นภาพเธอชัดยิ่งขึ้นนะฮะ ก็ผมขอขอบคุณ Mattaya Vision Center ฮะที่ให้แว่นดีๆกับผมมานะทำให้ผมมองภาพได้อย่างชัดเจนนะครับทำให้ฟังเพลงของ Laufey เพราะมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสายตาโดยเฉพาะสายตาสั้นและยาวพร้อมๆกันก็ ไปที่ Mattaya Vision Center นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่รู้จะบอกไงฮะ มันดีฮะ ถ้าชอบก็ก็ก็ต้องเก็บไว้นะฮะ หรือถ้าจะให้ดีนะฮะ ก็เก็บอัลบั้มนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นการเอาเพลงจากอัลบั้มแรกเนี่ยแต่มาเล่นกับวง Symphony Orchestra ของไอซ์แลนด์นะครับ เพราะอยู่แล้วเพราะขึ้นไปอีกนะฮะ หรืออัลบั้มชุดที่ สอง ของเธอก็ออกมาแล้วนะครับ ซึ่งก็เพราะทุกเพลงเหมือนเดิมฮะ ชื่ออัลบั้ม Bewitched นะฮะ แต่ ก็ยังเท่านั้นยังไม่พอฮะ เปลี่ยนปกเพิ่มเพลงฮะ นี่แบบมุกเก่าแบบ Grammy อาร์ เอส ในยุค เก้าสิบ เลยนะครับ เธอก็ทำกับผมนะฮะ ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้ฮะว่ามันคืออัลบั้มเดียวกัน คือผมเห็น Laufey ผมซื้อก่อนเลยนะฮะ แล้วถึงมารู้ว่า อ๋อ มันอัลบั้มเดียวกันฮะ อันนี้เปลี่ยนปกเพิ่มเพลงฮะ แต่ว่าก็ก็เอาครับ คุ้มอยู่ดี ล่าสุดในวันเอ่อ Record Store Day ปีที่ผ่านมาก็ออกซิงเกิลมาแล้ว โอ้โห เธอ featuring กับ Norah Jones เป็นการจับคู่ที่เหมาะสมที่สุดแล้วเพลงเพราะมากนะครับเพราะจริงๆ อันนี้ออกมาเมื่อคริสต์มาสปีที่แล้วนะครับเป็นซิงเกิลที่เจอที่ไหนขอให้เก็บที่นั่นนะครับบันทึกเสียงดีมากแล้วก็คุณคิดดูดิ Norah Jones เจอ Laufey อ่ะมันที่สุดแล้ว ล่าสุดนี่ก็กำลังจะมีอัลบั้มคริสต์มาสออกมาก็ผมจองไปเรียบร้อยแล้ว คืออย่างที่บอกฮะผมไม่ชอบฮะ Laufey ผม รักแผ่นนี้ครับ แล้วก็แผ่นนี้ด้วยครับ รักหมดเลยฮะเนี่ย รักทุกแผ่นเลยครับ ครับ จะว่าคลั่งก็ได้ครับ